มันควรจะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับข่าวด่วนครับใครที่ได้รับลิงก์จากมิจฉาชีพแล้วไปกดลิงก์เงินหายหมดบัญชีล่าสุดเองเนี่ยสาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับว่าธนาคารต้องมีส่วนรับผิดชอบและต้องชดใช้เงินกึ่งหนึ่งของผู้เสียหายว้าวคือสมัยก่อนเนี่ยเวลามิจฉาชีพมันส่ง SMS สส่งลิงก์ส่งอะไรมาแล้วผู้เสียหายไปกดถูกไหม ธนาคารเนี่ยมักจะปฏิเสธแบบว่าก็ทําเองนี่คุณทําเองธนาคารปฏิเสธความรับผิดชอบล่าสุดเองครับทนายเดชากิติวิทยาน,นันหรือว่าทนายจุกครูครับบอกข่าวดีมาเพราะทนายเองเนี่ยว่าความให้กับผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับที่ถูกมิจฉาชีพส่งลิงก์เข้ามาแล้วให้เรากดผลปรากฏว่าผู้เสียหายคนนี้ไปกดลิงก์นะครับก็ทำให้เงินในบัญชีหายไป4 0 0แสนบาท ปรากฏว่าวันนี้สารแพ่งกรุงเทพใต้นะครับได้มีคำพิพากษาในคดีพแพ่งนะครับให้ธนาคารและบริษัทบัตรเครดิตร่วมกันใช้คืนเงินให้กับลูกค้ากรณีที่มิจฉาชีพมาดูดเงินในบัญชีไปโดยให้รับผิดชอบกึ่งหนึ่งของเงินที่สูญหายไปหรือว่าสูญเสียไปซึ่ง4ี่แสนก็คือคุณต้องชดใช้ 2แสนบาทนะครับให้กับผู้เสียหายเพราะว่าประมาทคุณมีส่วนร่วมที่ประมาทนั่นหมายความว่าบัตรเครดิตเองหรือธนาคารมีส่วนร่วมที่ประมาทมิชนะแล้ววันนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคนะครับแล้วก็คนที่ถูกมิจฉาชีพก็คือส่งลิงก์มาแล้วเราไปกดลิงก์สมัยก่อนธนาคารไม่รับผิดชอบตอนนี้ต้องรับผิดชอบกึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทนายเดชาด้วยนะครับทีนี้คําถามก็คือว่าแล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเพราะผู้เสียหายเยอะมากนะแล้วเชื่อเลยพอมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นหลายหลายคนต้องฟ้องธนาคารแต่ละแห่งเพราะเราเป็นลูกค้าธนาคารที่มิชชาชีพเอาเองินของเราไปมิฉะนั้นมันจะมีคดีฟ้องร้องแบบนี้ต่างๆมากมายเลยครับต่อด้วยได้ไหมอ่ะปรึกษาทนายเดชาหรือว่าปรึกษาทนายทุกคนด้วย วันนี้ธนาคารต้องรับผิดชอบแล้วแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียต้องรับผิดชอบหรือเปล่าเนี่ยถ้าผมจะฟ้องบ้านฟ้า Facebook ฟ้อง Tik To k บ้านดำฟ้องบ้านเขียวเพราะอะไรเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเป็นมิจฉาชีพเอาผมไปแอบอ้างเรื่องของเงินกู้รีพอร์ตไปฟี Facebook t ิก To k บ้านเขียวแล้วทำอะไรไม่ได้คุณได้สตัง แต่มันมีผู้เสียหายเยอะมากอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้เลยคุณต้องมีส่วนในการรับผิดชอบกับความเสียหายด้วยหรือเปล่าคุณคิดว่าไงครับ